อังกนาอีแม่ไม้ครับนะสงสัยเออครับอีนี่ครับไม่รู้เรื่องครับ นะเออตอนนี้นะก็โลกสื่อโซเชียลก็อยู่ที่อังคณาลีลาภัยจิต นะผัวมันตายมันยังเอาคืนไม่ได้เลยครับยังหาศพไม่เจอเหมือนกับอีนะครับอีเตียงหลุดนะครับ <laughs> มี เอฟ ซี ถามว่ามันตุดมันเตียงหลุดอะไรครับแดงสามวาผมยังงงอยู่บอกครับผมบอกเลยครับวันนี้ นะมันเตียงหลุดคืออะไรครับ อ่าด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ปัญญาอ่อนครับนะด็อกเตอร์ <laughs> ด็อกเตอร์พอกระเทินครับท่านผู้ชมนะจะเป็นด็อกเตอร์ก็เป็นไม่ได้ครับนะจะเป็นอาจารย์ก็นะครับไม่ได้นะเขาเลือกพอกระเทินครับไอ้มาริกา นะครับนะมันด่าไปทุกเรื่องครับอีนี้มันสงสัย <laughs> อ่าสงสัยมันนะครับนะ สติไม่ดีครับอีมาริกานี่นะ ถ้าคนสติดีแล้วจะทำเตียงหลุดได้ยังไงเอ้าผมขอตอบคอมเมนต์นะครับที่ถามผมนะ บอกว่านะครับ <laughs> มันเตียงหลุดอะไรครับคุณแดงนะครับ ก็มันเอาโพสต์รูปบนเตียงมันนะครับนะออกสาธารณะนะครับ หนังโป๊นะครับหนังเอ็กซ์นั่นแหละครับนะ มันหากินกับยอดวิวตัวนั้นผมไม่แน่ใจนะแต่มันโพสต์จริงๆครับ นะ คางเหมือนหมูเหมือนหมาครับ พี่น้องครับ นะเห็นหรือยัง <laughs> เอาโลชั่นมาโลชั่นมาโลชั่นมาครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับด็อกเตอร์ครับ มันถึงเป็นสสสอบตกใครครับเลือกใครเลือกก็อายไปสิครับ ใครไปเลือกอเมริกาเนี่ยโอ้ครับไม่ใช่คนแล้วครับ <laughs> สงสัยป่าเดียวกันแหละครับ สงสัยชอบเตเตียงหลุดเหมือนกันถ้าไปเลือกมันครับ นะมันด่าเลยครับบอกว่าหิวแสงนะครับเป็นสวหิวแสง นะเอเอมันเอนะครับนะมันบอกว่าเป็นสี อ่าสว หิวแสงครับนักสิทธิมนุษยชนครับ นะ เห็นหรือยังครับ มันบรรธนานี่ผมไม่เข้าใจเลยครับมึงพูดได้ครับ มึงเป็นนักสิทธิได้แต่อย่าให้ประเทศชาติเสียหายได้ นะแล้วมึงพูดเนี่ยครับประเทศชาติได้อะไรกูถามหน่อย นะประเทศชาติได้อะไร เขาเอาข้อมูลนั่นนะครับไปร้องนู่นพ่อเขา ยู เอ็น นู่นมึงรู้ไหม บอกว่ามึงเนี่ยยืนยันแล้วนักสิทธิยืนยันแล้วครับว่าไอ้กันที่มันเอา นะเอาผีไปเปิดนะครับนะเป็นเรื่อง นะสร้างความรำคาญเป็นเรื่องที่นะครับละเมิดสิทธิมนุษยชน นะเห็นหรือยังเขาไปเป็นประโยชน์ทั้งหมดไง นะมันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องเฉพาะในประเทศนะครับ นะเรื่องมึงเนี่ยมันบานไปแล้วครับลามแล้วถึงขั้นเขาจะถอดถอนมึงออกจากสวแล้ว มึงรู้หรือยัง มึงจะมาอวดดีปากดีเหรอครับ นะ มึงยังมาอวดดีปากดีเอกครับว่าทำเพื่อสิทธิมนุษยชนของโลกครับควาย <laughs> กูไม่เห็นมึงนะครับไปร้องต่อ ยู เอ็น เลยครับว่า อภิสิทธิ์นะครับสามปอฆ่าคนเสื้อแดงครับมึงไม่เคยไปร้องอสุเทพเทือกเนี่ยเอาสิครับ นะ มันมีแต่ใส่ร้ายว่าเสื้อแดงฆ่ากันเองครับมีชายชุดดำมาฆ่าคนเสื้อแดง ไม่เกี่ยวมึงร้องสิครับร้องสุเทพเลยสิครับ นะแต่เวลาคนในประเทศเนี่ยครับตายเป็นร้อยเนี่ยมึงมองไม่เห็นน่ะ กูถึงไม่ให้ค่าราคามึงไงไม่ค่าให้ราคามึงค่ะมึงบอกถึงใครเกี่ยวข้องบ้างรัฐบาลไหนมึงบอกสิ นะไม่ใช่ว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเองคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมือง นะคนเสื้อแดงครับ นะเห็นหรือยังมึงต้องชี้ชัดสิครับ นะแต่นี่แหละครับกี่ปีมาแล้วกูไม่เห็นมึงทำหาอะไรเลยกูถึงไม่ให้ราคามึงไง แต่เวลามึงจะหาแดกกูรู้ครับอย่างอุยกูอย่างนี้มึงหาแดก หาแดกกลับไปวางบินกับยาประชาชาติพวกมึงนะครับอ้างโอ้โหเป็นผู้ นะครับนะ ดูแลสิทธิมนุษยชนครับ ปกป้องนะครับคนที่ถูกขังถูกทรมานครับอ้าวอุยกูเข้าเมืองผิดกฎหมายทำไงครับ รัฐบาลไม่ขังก็หมาสิครับ แต่มันมีระยะเวลาการขังครับสองปีครับเกินสองปีไม่ได้ นะโทษฐานเข้าเมืองผิดกฎหมายครับ นะเขาจะส่งเขาจะส่งไหนอ่ะเขาจะไปส่งไปบ้านมึงสิครับ นะอีนักสิทธิมนุษยชนใหญ่ครับ <laughs> นะโอ้ครับมึงเนี่ยไม่อายเลยละครับ เขาจะส่งไปไปบ้านมึงสิครับ ไอ้กัลวีอย่างนี้ ไอ้พรรคส้มเน่ามันชอบครับพวกนี้มันหาแดกกับพวกนี้ไง นะทำไมกูจะไม่รู้พวกมึงสันดานพวกมึงหาแดกแบบนี้ครับ นะทำลายประเทศชาติตัวเองก็อาภาพลักษณ์ประเทศชาติของตัวเองก็ทำครับ เป็นไปได้ยังไงครับนะมึงไม่อายกันเหรอครับกันมันก็ทำเพื่อชาติไง วีระสมมติก็ทำเพื่อชาติมึงทำเพื่ออะไรแหละครับ นะมึงไปพูดอะไรมึงเป็นนะครับมึงเป็นคนธรรมดาจะมีใครว่ามึงเหรอครับ มึงก็ว่าคนแก่ธรรมดาครับ นะแต่มึงเป็นทั้งสวครับมึงไปพูดเหี้ยตรงนั้นได้เขาประโยชน์ไง เขาไปร้องโน่นครับ ยู เอ็น นะครับว่าโอ้นะครับ เราเนี่ยไปสร้างความรำคาญทั้งๆที่กูเปิดเครื่องเสียงในบ้านของกูไว้แล้วมึงหนวกหูก็เรื่องของมึงสิครับ นะมึงหนวกหูเรื่องของมึงแต่กูเปิดนะครับในเวลาของกูจะต้องเปิดครับ นะเห็นหรือยังในบ้านของเราไม่ได้ไปเปิดที่เขมรนะแต่มึงเนี่ยนะครับไปเข้าทางเขาไงครับเข้าทางเข้าทางเขาหมด มึงรู้ยังนะมึงดูหน่อย มึงบอกพวกมึงหน่อยนะมึงเคยเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนน่ะ ร้อยศพบาดเจ็บของคนอยู่ไหนตอนนี้ มึงเอาดิครับสุเทพอยู่ไหน ใครเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องครับสิบเก้าพฤษภาห้าสามน่ะ นะเห่าออกมาหน่อยสินะมึงจะได้ใจคนไทยทั้งประเทศตัวนี้มึง สิ่งที่มึงควรทำมึงไม่ทำไง นะ อเมริกามันถึงบอกว่ามึงเนี่ยตามผัวให้เจอก่อนครับ อเมริกาบางครั้งมันก็มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม นะมึงตามหาศพผัวมึงต้องเจอก่อนครับมึงเนี่ยมันหิวแสงครับ ไม่มีแสงแล้วครับดูหน้าตาก็โอ้โหไม่มีโงเห้งนะครับ <laughs> สุนัยผาสุกอย่างนี้ไอ้ฮี่เนี่ยมันก็เสือกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ประเทศประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรกับมึงครับที่มึงกรรมการนะอะไรนะครับนะผมก็จำไม่ได้แล้ว นะเป็นกรรมการสิทธิ์อะไรของมันน่ะประเทศชาติได้ประโยชน์มึงดูหน่อยสิครับมึงร้องยูเอ็นหน่อย นะร้อยศพบาดเจ็บสองพันทุกวันเนี่ยครับเขาลำบากเขายังทุกข์ยากยังพิกลพิการอยู่ครับ นะญาติพี่น้องเขานะครับ ลูกหลานของเขาเขาอยู่ยังไงมึงดูหน่อยครับมึงร้อง นะครับนะมึงร้องยูเอ็นหน่อยว่าเขาไม่ได้ฆ่ากันเองครับ ไม่มีชายชุดดำนะครับนะ ไม่มีชายชุดดำครับที่ราชประสงค์นะมี ชายชุดดำที่ไหนจะเข้าไปได้ทหารเต็มข้างนอกก็ชายชุดดำที่ไหนถ้าชายชุดดำเข้าไปได้นะครับทหารก็ต้องรับผิดชอบสิครับ นะเห็นหรือยังนะ เออมึงร้องหน่อยอนุพงษ์เผ่าจินดาอย่างนี้ครับนะ เอ่อนะองคมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างนี้มันก็ร้องหน่อยสิครับ นะให้ประชาชนเขามีผลกระทบเรื่องนี้เนี่ย ให้เขามีความหวังนะครับเยียวยาเขาบ้างไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขา นะครับนะเหมือนกับไม่ใช่คนครับอย่างนี้มันไม่ได้ครับ นะก่อนที่มึงจะออกมามึงต้องดูอดีตก่อนว่ามึงทำอะไรให้กับ นะครับคนไทยบ้างที่เขาโดนกระทำครับ ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นคน ที่ผ่านมาครับกูเห็นแต่มึงนะครับโอ้ยโอ้ยกูนะ <laughs> โอ้ยอย่าส่งเขากลับประเทศนะ <laughs> หมาครับพวกมึงครับนะพวกหมาพวกมึงน่ะไม่ไม่ส่งประเทศเขาจะจะจะส่งไปที่ไหนล่ะครับ จะส่งลงทะเลเหรอครับ นะ ไอ้กาลวีนะไอ้ รังสิมันต์ โรมไอ้วิโรจน์ นะไอ้ย้าย มึงจะให้ส่งไปไหนอุยกูครับ อ่ะส่งไปบ้านมึงก็เป็นผัวมึงสิครับอย่างนั้นเหรอ นะครับเพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศต้องเข้าใจนะครับ นะ อย่างคนเข้าเมืองผิดกฎหมายอุยกูนี่เป็นผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายไม่ไม่เกี่ยวข้องกับลี้ภัยทางการเมืองนะครับเป็นผู้ที่เขาย้ายถิ่นฐานเพื่อแสวงหานะครับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ เขาใช้ทางผ่านคือประเทศไทยครับเขาต้องการที่จะไปมาเล มาเลก็ไปนู่นครับประเทศ ที่สามต่อไปครับ นะแต่เขาเอาประเทศไทยเป็นทางผ่าน นะเห็นหรือยังในเมื่อเขาเข้าเมืองผิดกฎหมายจะให้รัฐบาลเขาทำยังไงล่ะครับ นะจะให้รัฐบาลเอาไปอยู่ที่บ้านเขาเหรอครับ ก็ต้องจับคุกสิครับติดคุกสิครับแต่กำหนดการติดคุกรับโทษเขาแค่สองปีครับ แค่สองปีนะ นะหลังจากพ้นทุกข์เขาก็ต้องผลักดันกลับประเทศเดิมของเขาครับ มึงเนี่ยดองไว้นะครับรัฐบาลสามปอดองไว้เป็นสิบปีครับ นะกักเขาไว้ครับไปขังก็ขังไม่ได้ครับต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเสียเงินงบประมาณเท่าไหร่ครับ นะเห็นหรือยังนี่คือสิ่งที่คนไทยบางกลุ่มบางพวกไม่รู้ว่านักสิทธิมนุษยชนเนี่ยโอ้ชื่อมันเนี่ยน่านับถือน่าเชื่อถือครับแต่ข้างในครับหมาครับพวกนี้ หมา <laughs> เอาที่มันไม่ได้ประโยชน์ครับมันไปสิครับ คนเสื้อแดงร้อยศพบาดเจ็บสองพันเนี่ยมันไม่ได้แดกด้วยไงมันจะไปทำยังไงมันทำเฉพาะนู่นครับระดับ นะระดับโลกที่เขาเห็นที่เขาได้ยินครับ อย่างไอ้กันที่มันเปิดนะครับละครผีครับ นะเปิดเพลงเปิดอะไรที่มันสร้างความรบกวนกับพ่อแม่ของมันครับฝั่งโน้นครับเอียงคณามึงต้องทบทวนครับ เพราะตอนนี้นะครับข่าวสารทัวร์ลงบ้านมึงครับ มึงอย่ามาอวดดีมึงอย่ามาอ้างว่าตัวเองมีคุณค่าครับ คนมีคุณค่าเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับเขาต้องปกป้องอธิปไตยของเขาต้องแยกแยะเป็นว่ามันจะกระทบอะไรก่อนที่จะเห่าตอนที่จะพูดครับ เอากูก็ฝาฝากเก้าตัวนะยังคณาครับถอดถอนหน่อยเว้ยเก้าตัว <laughs> อย่างนี้มากกว่าคลิปหลุดของอุ๊งอิ๊งเลยนะประเทศชาติเสียหายนะ